สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาของ Dragon Ball Dokkan เป็นกาชา ส่งท้ายปีนะครับ ก็จะเป็นกาชาที่รวบรวมตัว แอล อาร์ ประจำปีนะครับ ก็ในกาชานี้เนี่ย มันจะมีตัวหลักๆเป็น แอล อาร์ เลย สาม ตัวนะครับ แอล อาร์ โกคู กับ แอล อาร์ เบจิต้า ตัวฉลองครบรอบ หก ปีนะครับ นะ ซึ่งผมก็เปิดได้มาตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้นะ แถมได้ แอล อาร์ โกเบบูมาด้วยนะครับ กับ อีกตัวหนึ่งก็คือ แอล อาร์ โกคูกับเบจิต้าที่ฟิวชั่นเป็นโกจิต้าสีเขียวนะครับ อ่า อันนี้เป็น <laughs> โกเทนทังนะครับ ซึ่งผมว่าผมควรจะ เอามันมาปลดทางเพิ่มนะ ตัวที่ผมมีนี่น่าจะ น่าจะปลดทางได้เกือบครบแล้วนะ ฟิวชั่นเป็นเวจิโต้ครับ ถึงแค่ซุปเปอร์เวจิโต้นะครับ ไม่มีการันตี แอล อาร์ นะ แต่เขาการันตีโดคังเฟส แต่ในกาชานี้นี่มัน โดคังเฟสเป็น แอล อาร์ ใช่ไหม เอ่อ โกเทนคูดแดงเป็นตัว อี ซี เอ นะครับ แล้วก็โก เอ่อ โกเทนกับโกฮังนี่ผมว่าน่าจะ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะ อาจจะเกินแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกินแล้วเดี๋ยวผมไปแลกเหรียญแดงมาก็ได้นะครับ โกคูเป็นถึงไซย่าสามเลยนะ เปิดมา เปิดมาค่อนข้างเกลือนะครับเนี่ย ผมดวงผมเริ่มหมดแล้วนะครับ <laughs> วีเดียวด้วย ก็มาเปิดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะเปิดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพักไปฟาร์มแล้วก็มาเปิดต่อนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในคลิปนี่ผมก็ คงตัดมารวมๆกันในคลิปเดียวเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการทำหลายๆคลิปหลายๆรอบนะครับ มัน รู้สึกยังไงอยู่นะครับ ตัดให้มันรวมๆกันจบๆไวๆเลยนะครับ โกคูยิงขึ้นเตาไปเป็นถึงซุปเปอร์ไซย่าสองเองนะครับ ช่วงนี้เริ่มเกลือแล้วครับ ดวงเริ่มหมดแล้วนะครับ ช่วงแรก ช่วงเปิดคลิปนี่ดวงดีเกินไปนะครับ ซามัสแดงครับ เอาไปปลดทางตัวนั้นผมมีอยู่แล้วนะ มีบิลกับบินมาด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีวิทบินมาด้วยนะ มันก็ ไม่แน่ใจว่าจะดีสักเท่าไหร่นะครับ โกคูก็แปลงถึง แปลงไม่ถึงไซย่าก็อดสักทีนะครับเนี่ย สิบแปด คือดีที่สุดแล้วเหรอ สิบแปด ผมว่าคาเบะน่าจะดีที่สุดในอันเมื่อกี้แล้วมั้งนะครับ เพราะว่าคาเบะมันนำทีมสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นชื่อในเกมก็คือ Bond Master and Disciple อะไรนี่นะนะครับ Bond Master of Disciple มานะครับ ศัพท์มันค่อนข้างจะยากนิดหน่อยนะ จริงๆมันก็ยาวระดับหนึ่ง โอเคครับ ได้บูฟ้ามาถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ผมก็จะมาปลดทางเลยนะครับ ซึ่งในคลิปหนึ่งชั่วโมงกว่าที่ผมได้อัพลง YouTube เนี่ย ผมก็ได้อธิบายการปลดทางไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเนื่องจากว่ามันเป็นคลิปหนึ่งชั่วโมงกว่าคนดูคงดูน้อยนะครับ แล้วก็คงไม่ได้ดูถึงช่วงนั้นนะครับ ผมจะมาช่วยอธิบายการปลดทางแบบรวดเร็วให้ดูนะครับ ก็คือ ผมเนี่ย มันมีคลิปอยู่แล้วก็กดตามผมเอาก็ได้นะครับ ซึ่งการปลดทางช่องแรกเนี่ย เราต้องปลดฝั่งขวาล่างก่อนนะครับ เพื่อความคุ้มที่สุดในการอัพพวกคีต่างๆนะครับ แล้วในการเลือกว่าจะเล่นเบิ้ลคีหรือหลบเนี่ย ก็ดูว่าไม้ตายมันยิงได้อะไรมี passive อะไรนะครับ ซึ่งซามัสตัวนี้นี่ ผมเห็นไม้ตายมันมีการ stack เอ้ย มีการแบบทำ มันมีเอฟเฟกต์จากไม้ตายนะครับ ผมก็เลยให้เบิ้ลมันไปหน่อยแล้วกันนะครับ นะ แล้วก็ให้ไม้ตายแรงๆนะ เพราะว่ากะจะเอายิงไม้ตายให้ได้นะครับ แล้วก็มาปลดทางช่องที่สามนะครับ เราจะปลดช่องขวาบนนะครับ ปลดทางตัว ปลดทางช่องลำดับสามเนี่ย เราจะต้องปลดทางช่องขวาบนนะครับ เดี๋ยวตอนผม เอ่อ เดี๋ยวในคำอธิบายคลิปผมจะบอกลำดับการปลดทางที่ควรปลดไว้นะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็คือปลดซ้ายล่างนะครับ เพราะว่าซ้ายล่างเนี่ยมันเป็นปลดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มให้ตัวเน้นถึกมากขึ้นนะครับ ซึ่งปกติแล้วการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ จำไว้นะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะเน้นโจมตีสำหรับหลายตัวด้วยครับ แต่บางตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบไว้รับเท้าจริงๆก็ให้มันเน้นหลบอะไรไปก็ได้นะครับ บางตัวมันก็ต้องโดนโจมตีมันถึงจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปอัพหลบให้มันนะครับ และโกคูตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้อัพเบิลนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมได้ยินแอดมินเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยแนะนำนะ แล้วก็มันมี passive ที่ช่วยให้คีอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำ ผมเลยแนะนำให้ อัพเบิลนำนะครับ ที่ต้องอัพคีเนี่ย เพราะว่าเวลากด Active เนี่ย มันจะยิง damage ใส่ศัตรูนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นติดคี damage Active skill ของโกคูเนี่ย ก็จะแรงขึ้นนะครับ ซ้ายบนเป็นช่องลำดับสองที่เราจะปลดนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็ปลด เอ่อ ซ้ายล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะมีสี่ช่องแบบนี้นะ สังเกตจากตรงมุมขวาบนสุดนะครับ มันจะมีเป็นรูปกลมๆนะครับ เป็นช่องที่ให้เราปลดนะ แล้วเมื่อเราปลดทางตัวละครไปแล้วเนี่ย บางตัวที่มันเป็น ที ยู อาร์ ไปแล้ว แล้วเรามาปลดทางเนี่ย มันก็จะกลับเป็นร่าง ยู อาร์ เราก็ต้องมา reverse Dokkan Awaken ให้มันกลับมาเป็นร่าง ที ยู อาร์ แล้วถ้าเป็นตัว แอล อาร์ เนี่ย เราก็ต้อง เวลาเราปลดทางไปแล้วมันจะกลับมาเป็นร่าง ยู อาร์ มันเราก็ reverse Dokkan Awaken มันก็กลับเป็น ที ยู อาร์ แล้วเราก็ต้อง reverse Dokkan Awaken อีกครั้งเพื่อให้มันกลับเป็น แอล อาร์ แบบที่ผมทำไปเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งผมก็เปิดไปแล้วชุดแรกนะครับ นี่ก็เป็นหลังจากที่ผมฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าจะถามว่าผมฟาร์มอะไรมานะครับ ผมก็ยินดีที่จะตอบว่าผมไปฟาร์มแต้มเอ่อตีบอส Record of Legend มาครับ เป็นบอสตายแล้วผมก็กลับมาเปิดโดคังนะครับ เพราะว่าเวลากาชามันมันกำยังแบบมีเหลืออยู่ ผมก็เลยมาเปิดนะครับ และแน่นอนว่าผมเนี่ยต้องการโกจิต้านะครับ ให้มันได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบถ้าผมสามารถกดมันได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้มาทั้งหมด สี่ ตัวครับ เวจิต้าบูตัวนั้น อันนี้ผมก็กดทางเต็มไปแล้วนะ โกคูแบ็กโลเซนะครับ ผมน่าจะยังไม่เคยปลดทางตัวนี้นะครับ Give it to me ครับ เวจิโต้มาแน่นอนนะครับ ก็ของซูเปอร์เวจิโต้เองนะครับ ยิงระเบิดไปนะครับ มันก็จะไม่มีแอนิเมชันแปลงร่างอะไรนะ ถ้าเป็นพวกซูเปอร์เวจิโต้นะครับ อันนี้ Fake Out ออกมาเป็น เออ เดี๋ยวนะ โกคูแบ็กโลเซอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้โกคูเวจิต้าแองเจิลนะครับ นะ กดฟูดึงลงมาครับ ตัวหนังสือสีลุงไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะครับ ระเบิดไปแล้วครับ โอ้โหระดับห้า เอส อาร์ มี เอส เอส ไอ น้อยหนึ่งตัวปลอบใจเราแน่นอน นะครับ ก็เอาของรางวัลที่ได้จากการเปิดกาชาไปนะครับ แล้วเราก็จะมากด multi ของอันนี้นะครับ ถ้ากดในช่วงโปรโมชั่นเนี่ย มันก็จะได้ตั๋วนี้มาครับ ซึ่งช่วงโปรโมชั่นเนี่ย ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย มันหมดไปแล้วนะ ตอนที่ผมมาทำคลิปอะคือหมดไปแล้ว แต่ว่าตอนที่อัดเนี่ย มันเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเองนะครับ โดยรวมแล้วก็ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงได้นะครับ โอ้ เวจิต้ามาปลดทางได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาปลดทางกันนะครับ ไล่ปลดทางกันเลยนะครับ เริ่มจากโกคูแบ็กโลเซนะครับ นี่ครับ ปลดทางช่องซ้ายล่างก่อน แล้วก็มาปลด เอ้ย ปลดขวาล่างก่อน แล้วก็ไปปลดซ้ายบนนะครับ ก็มีพูดผิดเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ลำดับแรกเราจะปลดขวาล่างแล้วก็มาปลดซ้ายบนนะครับ ซึ่งผมว่าผมเน้นอัพคีนำนะครับ แล้วก็อัพเบิลให้มันตามหน่อยนะครับ ตามหน่อยนึงจริงๆนะครับ เออผมตัวผมในคลิปนี่มันอัพคีตั้งสิบสี่แล้วนะ เฮ้ย เน้นเบิ้ล เน้นเบิ้ลบ้าง เฮ้ย เฮ้ย คีสิบเจ็ดแล้ว เฮ้ย ฮัลโหล ย้อนกลับไปเปลี่ยนเป็นเบิ้ลสักอัน เฮ้ย คีเยอะไป เอ้ย เปลี่ยนเป็นเบิ้ลบ้าง จบเลย ช่างตัว ช่างหัวตัวผมในคลิปเอาแล้วก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ามันใส่ เอ่อ ช่อง Equip เป็น ช่องไอเทมเนี่ย เป็นเพิ่มเบิ้ลมาบ้างนะครับ เรียบร้อยครับ ผมไม่ได้สังเกตเห็นเวจิต้าในภาพนะครับ ในคลิปผมไม่ได้สังเกตเห็นเวจิต้าทันทีนะครับ เมื่อกี้เลื่อนมาแล้วมันไม่ได้รีบสังเกตเห็นเวจิต้านะครับ ไม่รู้ว่ามันทำไมไม่ยอม ทำไมมันไม่สังเกตนะครับ แล้วก็มาถึงเวลาอัพเบิลกันนะครับ แล้วก็จากการเปิดโดยรวมแล้วนี่ผมว่าผมนี่คุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าได้ แอล อาร์ เยอะกว่าที่แบบผมไปเปิดกาชามันอีก ในตอนเปิดกาชาของมันนี่รู้สึก rate drop มัน drop ยากกว่าอีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะควรจะดองมายันท้ายปีแล้วค่อยมาสุ่มดีหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าดองมายันท้ายปีเนี่ย พวกตัว ที ยู อาร์ ที่มาเล่นกับพวกตัว แอล อาร์ อะไรต่างๆนี่มันอาจจะไม่ออกมาเลยก็ได้นะครับ เออ จะว่าไปผมนี่ออกแต่เน้น แอล อาร์ เลยนะ ที ยู อาร์ จริงๆนี่ไม่ออกมันก็จะยังไงอยู่นะครับ แบบ ที ยู อาร์ นี่มันก็เป็นตัวที่ซับสำคัญนะครับ ถึงแม้ แอล อาร์ มันจะเก่งนะ แต่ว่า ที ยู อาร์ เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ช่วยซับอะไรต่างๆได้พอสมควรนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีตัว ที ยู อาร์ เก่งๆด้วยนะครับ ถ้าจะได้ แอล อาร์ มาอย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่นะครับ ตรงนี้ผมอัพ Defense ไปนะครับ เพื่อให้มันเน้นไปรองเท้าอะไรแบบนั้นนะครับ นะ และตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมจะต้องไม้ตายแน่นอนนะครับ เพื่อให้ไม้ตายมันลด เอ่อ Rate Attack Defense อีกฝ่ายนะครับ แล้วผมก็มาปลดทางช่องขวาบนนะครับ ของเจ้าโกคูเวจิต้านะครับ เป็น แอล อาร์ Fusion เป็นโกจิต้านะครับ ซึ่งในตอนที่ผมมาทำ ตอนปัจจุบันที่ผมมาพากเนี่ย คือผมทำเป็นร่าง แอล อาร์ ไปแล้วนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าฟาร์มเวลกับฟาร์มเลเวลตัวละครกับเลเวลลิงก์ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ จะได้ไม่เปลืองของฝึกมากด้วยนะ เราก็มาปลดทางบาดอกนะครับ เป็นบาดอก เอ่อ ที่มันแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ได้นะตัวนี้ แต่ว่าผมยังไม่เคยได้แปลงแล้วมาใช้แบบจริงจังเลยนะครับ ก็เลย เผลอแปลงตอนด่านฟาร์ม แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับ เพราะด่านฟาร์มมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เวจิต้าไซย่าสามอันนี้เป็นตัว crossover นะครับ มันไม่แน่ใจว่าอยู่ใน Dragon Ball Hero หรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่น่าจะอยู่นะ เพราะมันไม่ติด มันไม่ติดแท็กของ Dragon Ball Hero นะครับ ติดแท็กของ Dragon Ball Hero แล้วแท็กมันของ Legend นะครับ ก็ต้องขออภัยที่พูดผิดด้วยนะครับ ผมก็เอาเลือดให้มันนะครับ เพราะว่าผมก็คงไม่ได้เล่น เน้นเล่นมันเป็นตัวหลักแบบเอามากดเรียงช่วยเรียงลูกแก้วให้มันสวยขึ้นอะไรแบบนั้นซะมากกว่านะครับ แล้วก็ส สล็อตที่สองนี่ผมใส่ไม้ตายไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมในตอนนั้นมันรีบหรือว่าอะไรนะครับ ทำไมมันถึงใส่ไม้ตายไปนะครับ แล้วก็ไอ้สล็อตนี้นี่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าก็ใส่ไปแล้วนะ เอาจริงๆตัวนี้ได้ไม้ตายไปก็ไม่เลวร้ายนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเอาไปเป็นตัวเลี้ยงลูกแก้วนะ ช่วยเลี้ยงลูกแก้วน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ เออ พวกโกคูพวกนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนไปร่าง แอล อาร์ แล้ว อี ซี เอ มันเลยนะ จริงๆก็ขี้เกียจมาใช้ของฝึกเยอะๆกับมันนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าฟาร์มให้มันไปลงด่านเลเวลได้ เอ่อ เป็นด่านห้องฝึกการเวลาของพระเจ้านะครับ ให้มันไปลงรายวันเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้อัพไม้ตายถึงเลเวลสิบเลยนะครับ มันจะปลดช่องซ้าย เอ้ย ขวาล่างไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อัพไม้ตายถึงเลเวลสิบเนี่ย เราจะปลดทางช่องขวาล่างไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าอัพขึ้นมาเกือบเต็มก็ปลดได้เกือบทั้งหมดนะครับ เราผมแนะนำให้อัพไม้ตายให้มันถึงเลเวลสิบไปเลยนะครับ เพื่อให้มันสามารถปลดทางได้คุ้มดีนะครับ แบบให้มันปลดทางได้หมดของฝั่งซ้ายล่างเลยนะ เอ้ยขวาล่างนะครับ เรียกผิดอีกแล้วนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าผมวนมาเช็คดูอีกรอบนึงนะครับ เผื่อผมพลาดตัวไหนไปนะครับ บางตัวนี่ผมก็ยังเก็บตัวล่างก่อนมันไว้ทำไว้เพื่ออัพไม้ตายตอนมันได้ อี ซี เอ นะครับ สำหรับพวกตัวฟรีนะ ตอนนี้ผมว่าผมมากด reverse ให้ครบเลยก็แล้วกันนะครับ น่าจะเหลือแค่นี้แล้วนะ โอเคนะครับ ก็มา reverse โดคัง Awaken นะครับ แอล อาร์ เวจิต้ากลับเป็น ที ยู อาร์ เวจิต้าครับ ผมว่าต้อง reverse โดคัง Awaken ที ยู อาร์ เวจิต้าเพื่อให้มันกลายเป็น แอล อาร์ เวจิต้าด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือนี่ reverse โดคัง Awaken ครั้งเดียวมันก็กลับเป็น ที ยู อาร์ ของมันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ ที ยู อาร์ นะ ไม่ได้ถึงขั้น แอล อาร์ นะครับ เอาแล้วนะครับ ก็มาที่ทีม ก็มาจัดการพวกตัวระดับ เอส อาร์ กับ อาร์ ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ โดยการแลกเป็นแต้มป้าบาบะไปนะครับ เอส อาร์ บางตัวที่ผมจะเก็บไว้ทำร่างต่างๆของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลดทางหรือว่าไปอัพไม้ตายเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เช่นพวกซูเปอร์ไซย่าทั้งกับซูเปอร์ไซย่าโกเทนบิว เอส อาร์ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บางตัวที่ทำเป็นร่าง ยู อาร์ ได้ผมก็จะเก็บไว้เพื่อใช้ปลดทางตัวมันในร่าง ยู อาร์ ด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ เราก็มาที่ทีมนะครับ แล้วก็กด training นะครับ ผมก็จะมาใช้ เอส อาร์ ตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับ ผมก็จะเอาไว้เป็นให้มันเป็นร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ เพื่อให้มันเอาเป็นตัวที่ให้ไปฝึกกับร่าง เอส เอส อาร์ ตัวอื่นแบบที่มีชื่อเหมือนๆกับมันนะครับ ซึ่งก็คือ Super Saiyan Goten นะครับ เอส เอส อาร์ Super Saiyan Goten จะได้รับ เอ่อ ไม้ตาย โอกาสไม้ตายจากมันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ผมก็มาขายที่ฝึกที่ดูไม่ค่อยมีประโยชน์ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเทรนบิวนะครับ ให้มันเป็นร่าง เอส เอส อาร์ ได้นะครับ ทำการเอาไว้เป็นร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ ผมจะเอาเป็นปุ๋ยด้วยนะ แล้วก็มาปั้นให้ครบเลยนะครับ วนลูปอย่างนี้จนกว่าจะครบนะ เทรนแล้วก็เอาไว้จนกว่าจะครบทุกตัวนะครับ
แล้วเมื่อผมทำบิวทั้งหมดไปร่าง เอส เอส อาร์ แล้วเนี่ย ผมก็จะเอามาอัพไม้ตายให้ บิว เอส เอส อาร์ ผมนะครับ ก็คือเอาตัวปุ๋ย ตัวที่เราจะเอามาเป็นปุ๋ย ซึ่งตัวที่เอาเป็นเป็นปุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ติดชื่อซ้ำแล้วมันเป็นตัวที่แบบหาง่ายนะครับ ไม่ว่าเป็นตัวฟรีหรือว่าเป็นตัวที่เปิดออกมาง่ายๆนะครับ ซึ่งเวจิต้าตัวนั้นนี่ก็เป็นตัวฟรีนะ ผมก็เอาตัวมันเอง ถ้าเป็นตัวมันเองเลยโอกาสจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวมันเองแบบ ที ยู อาร์ อาร์ หรือว่าเป็นแบบคนละร่างกันน่ะ แบบคนละร่างแล้วมันเป็นคนละระดับกันนี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงด้วยนะครับ ส่วนทั้งตัวนี้นี่มันเป็นทั้งชื่อเดียวกันนะครับ ก็เลยได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบเป็นตัวมันเลยนะครับ มันก็เลยได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปัง จี ที นะครับ ผมจะเอามาฟรีให้ปัง จี ที อีกตัวหนึ่งนะครับ เอ้ย เอามาเทนะครับ และผมก็เหลือซุปเปอร์ไซย่าทั้งไว้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ได้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะ ผมก็จะเอาพวกที่เหลือมาเอาไว้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เพื่อให้เอามาเป็นปุ๋ยให้กับ เอส เอส อาร์ ทั้งตัวอื่นนะครับ นะ ไอตัวทั้งเนี่ย ผมจะ โอเคนะครับ ผมเอาปัง จี ที ที่ได้มาจากการเอาไว้ เอส เอส อาร์ เป็น เอ เอส อาร์ เป็น เอส เอส อาร์ มาเอา เอ่อ มาอัพไม้ตายเป็นปุ๋ยให้นะครับ แล้วก็หาชื่อเดียวกันนะครับ ก็คือกดเทนมาอย่างนี้มันจะมีขึ้นตัวที่อัพไม้ตายได้อยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ชื่อซ้ำกันนะ ก็กดเทนมาเพื่อหาตัวชื่อซ้ำกันนะครับ แล้วผมก็ปั้นตัวแบบนั้นเลยนะ แล้วอันนี้ก็คือ สิบเจ็ด นะครับ ผมก็มาหา มาทำการเอาไว้ให้มันเป็นร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มา เอ่อ กดที่ตัวที่ผมอยากจะอัพไม้ตายครับ แล้วก็กดประมาณแบบนี้นะ ก็คือมาอัพไม้ตายมันก็ประมาณนี้นะครับ เอาตัวที่หาง่ายๆนะครับ มาอัพให้ตัวที่มันหายากๆเก่งๆต่างๆนะครับ นะ อันนี้โบลี่ผมจะทำไว้ร่างโบลี่ไซย่าสามเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ผมว่ามันน่าจะอยู่ในแบบ Movie Boss อยู่ใช่ไหม ตอนนี้มันคงอยู่ใน Movie Boss อยู่นะ แต่พอเอาไว้เป็นร่างไซย่าสามแล้วนี่มันน่าจะอยู่ มันจะน่าจะไม่ใช่ Movie Boss แล้วเป็นแค่ เอ่อ Crossover ไปแล้วนะ ซึ่งร่างที่มีระดับมากกว่าเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสไม้ตายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี